สายจิวเวลรี่มาทางนี้เลยนะคะ สวยหรูดูแพงค่ะ เครื่องประดับสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ คุณสุภาพสตรีทั้งหลายเนาะค่ะ ที่ชอบสวยๆงามๆเนาะค่ะ สำหรับคุณผู้ชายก็โอเคอยู่นะคะ ก็มีหลากหลายเลยเนาะค่ะ เครื่องประดับนะคะ บริงบริงนะคะ ช็อปบริงบริง เอ่อ อยู่ที่ mbk เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคุณผู้ชมค่ะ วันนี้กุลธิดาพามาเที่ยว mbk Hall นะคะ เดี๋ยวกุลธิดาจะพาเข้าไปเดินเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไป เดินชมกันเลย ตามมาเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ กุลธิดาพาเข้ามาข้างในแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะค่ะที่มาบุญครองเนาะค่ะ mbk Hall เนาะค่ะ ก็หลังจากที่อ่าเงียบหายไปนานเนาะค่ะ กุลธิดาก็จะพาเพื่อนๆขึ้นบันไดเลื่อนไปเลยนะคะ ก็จะ ไปตามชั้นต่างๆเนาะค่ะ ก็ผู้คนก็ถือว่า เยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ชั้นสามกันเนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขึ้นมาชั้นสามก็จะมี shopping street นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวกุลธิดาจะพาลงมาเดินเนาะค่ะ กุลธิดาก็จะขอ พาเพื่อนๆคุณผู้ชมเดินขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะ ไป เราจะไปที่ชั้นสี่กันนะคะ กุลธิดาจะไป ร้านสมาร์ทโฟนนะคะ ชั้นสี่ค่ะ ขึ้นไปชั้นสี่กันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ก็มาถึงชั้นสี่แล้วนะคะ เป็นชั้นของสมาร์ทโฟนนะคะ ก็จะมีช็อปแบบหลากหลายมากๆเลยนะคะ ทุกร้านมีทุกร้านเลยนะคะ เราจะแวะร้านไหนก็ได้นะคะ ใกล้จะถึงร้านที่กุลธิดาจะเอาโทรศัพท์มาซ่อมแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวในระหว่างที่รอการซ่อมโทรศัพท์นะคะ กุลธิดาก็จะพาเพื่อนๆคุณผู้ชมไปเดินที่ ช้อปปิ้ง street นะคะ ที่ชั้นสามค่ะ ก็ถึงแล้วนะคะ ถึงร้านแล้วเนาะค่ะ นู่นเลยค่ะ ในระหว่างที่รอการซ่อมโทรศัพท์นะคะ กุลธิดาก็พาเพื่อนๆลงมาชั้นสามนะคะ มานี่ ช้อปปิ้ง street นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวกุลธิดาจะพาเข้าไปเดินเลยนะคะ ข้างในนะคะ ก็จะมีช็อปแบบเยอะมากมายเลยนะคะ มีช็อปเยอะมากเลยเนาะค่ะ กุลธิดาก็จะพาเดินก็เลาะดู <laughs> พา survey เนาะค่ะ พา survey ก่อนนะคะ เรา เราจะยังไม่ซื้อค่ะ ยังไม่ซื้อ เราต้องแบบ survey ก่อนเนาะค่ะ ว่าเดี๋ยวอันไหนถูกใจ ไหนถูกใจ อันไหนที่เรา ที่เราอยากจะได้เนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นร้านเครื่องสำอางเนาะค่ะ เครื่องสำอาง เอ่อ แบบสมุนไพรเนาะค่ะ My Body เนาะค่ะ จะพาเข้าไป เอ่อ โซนเสื้อผ้าเนาะค่ะ โซนเสื้อผ้านะคะ เป็น street ทางเดินแบบนี้เลยเนาะค่ะ ก็จะมีช็อปหลากหลาย สองฝั่งทางเดินเลยนะคะ รองเท้าน่ารัก หวานๆเนาะค่ะ รองเท้าใส่ออกกำลังกายก็ได้เนาะค่ะ ใส่เที่ยวก็ได้ค่ะ สินค้าหลากหลายมากเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ นี้ก็ผู้หญิงผู้หญิงเนาะค่ะ <laughs> สุภาพสตรีเนาะค่ะ ไม่แพงนะคะ ไม่แพง ราคาเริ่มต้น one hundred แต่เราจะยังไม่ซื้อเนาะค่ะ เราจะ survey ก่อนเนาะค่ะ หลาย หลายตรอก หลายซอก หลายซอยเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่กุลธิดาพาเดิน อ่า ได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ มีช็อปแบบหลากหลายมากเลยนะคะ เข้ามาใน shopping street เนาะค่ะ ก็จะมามุม shoe เนาะค่ะ shoe รองเท้าเยอะเลยเนาะค่ะ กุลธิดาก็สนใจรองเท้าเนาะค่ะ ก็อยากจะดูรองเท้า บรรยากาศหลังจากที่เงียบเหงาไปนานเนาะค่ะ ที่มาบุญครองเนาะค่ะ ก็กลับมาครึกครื้นเหมือนเดิมแล้วเนาะค่ะ กลับมาที่ไหนเนาะค่ะ กุลธิดาก็จำซอยไม่ได้แล้วเนาะค่ะ เดินจนจนหลงทาง กลับมาที่ร้านเครื่องประดับสวยๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้กุลธิดาก็ขอขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมนะคะที่มาติดตามรับชมมาเที่ยวช็อปช้อปปิ้งที่มาบุญครองด้วยกันเนาะค่ะ มาบุญครองเซ็นเตอร์นะคะ เพื่อนๆท่านใดสุภาพสตรีหรือว่าสุภาพบุรุษชอบก็มาเดินได้นะคะ ร้านนี้ก็บริงบริงนะคะที่มาบุญครองชั้นสามค่ะ ขอบคุณและก็สวัสดีนะคะ